อาตึง channel มาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> มื้อนี้สิพาเข้าครัวคือเก่าเด้อมื้อนี้ สิเฮ็ดมื้อนี้สิเฮ็ดยำ ยำข้าวปุ้นเนาะหรือว่ายำขนมเส้นเนาะ มื้อนี้สิจัดแบบเด็ดๆเลยเด้อมื้อนี้เด้อปะเฮาเข้าครัวนำกัน สิฟาดอีหลีบ่นะแบบเอาแบบปั๊วๆเผ็ดๆเลยเนาะปะเดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาล้างผักก่อนเนาะ ผักมีถั่วฝักยาว ล้างให้สะอาดนะจ๊ะ นี่หอมทอมแดงล้างก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามันอาจสิมีขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะ <laughs> ล้างเปลือกล้างหยังมันออกก่อน แล้วเราก็จะนำไปหั่น โอเคพริกสดนะคะ โอ้โหน้ำแห้งโพด โอเค พริกสดเฮาสิไปหั่น ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะสิไป เฮาสิไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะตัวนี้ เพื่อผู้เพิ่นบ่มักเผ็ด มาค่ะเรามาเตรียมวัตถุดิบสำหรับที่จะเฮ็ด ยำขนมจีนนะคะอันนี้ พระเอกของเราขนมจีนค่ะ แต่ว่าเฮาสิใส่เฮาสิใส่ มื้อนี้เฮาสิเสริมทับด้วย ปลาทูทอดนะคะเฮาสิใส่ปลาทูทอดไปนะแล้วก็จะเสริมทับด้วย ข้าวโพดหมูยอแล้วก็ไส้กรอกนะคะเห็นบ่ แล้วก็อันนี้สิเป็นเครื่องเคียงเพิ่นนะคะ ก็สิมีบักนาวพริกสดค่ะหอมแดงค่ะแต่ว่าอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะเออแล้วก็สิมีพวกถั่วเนาะพวกถั่วถั่วฝักยาว แต่ว่าก็สิเดี๋ยวหั่นก่อนเนาะค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเครื่องปรุงอีกทีนึงเนาะค่ะเดี๋ยวไปหั่นหอมหั่น หมูยอใส่กรอกยังให้เรียบร้อยก่อน หอมบ่ โน่งขนาด แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหั่นหอมหั่นอย่างก่อน เดี๋ยวหั่นพริกก่อนเนาะค่ะ โอ้เป็นบ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หั่นพริกก่อน ชืดชืด พักไว้ก่อน หอมแดงค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าปอกเปลือกออกจักหน่อย ค่ะเฮากะสิเสริมทับด้วยหมูยอ หั่นพอคำนี่แหละค่ะ หั่น ชิรึบ อุ้ย แก้เผ็ด แก้เผ็ด หมูยอ หมูยอ โอ้ก็หอมเถอะวะ หรือว่าหิวข้าวเนาะบัดนี้ <laughs> ตอนนี้เที่ยงเที่ยงเกือบสิบ่ายโมงแล้วค่ะ ตอนนี้ ว้าย ทำแบบรวดเร็ว หลายไปบ่วะ <laughs> แก้เผ็ด แล้วก็เพิ่มสีสันเนาะ ตามด้วย ข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวลองว่าสิออกมาเป็นแนวใดเนาะ ฝานเลยได้บ่วะ <laughs> ฝานเอาเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ว้าย เอาหมดเลยเสียดาย ลวกเส้นขนมจีนก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง เพื่อว่าสิบ่ให้เส้นขนมจีนเพิ่นจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ แป๊บนึงนะจ๊ะ โอเค น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้ะ เส้นขนมจีนลงไปเลย โอเค ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเท เทให้เพิ่นสะเด็ดน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไป แทแดแดมมาแล้วจ้าไปเฮาเตรียมเครื่องเตรียมอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสำหรับที่จะเฮ็ดยำข้าวปุ้น หรือว่ายำขนมจีน หรือว่ายำขนมเส้นเนาะค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นวัตถุดิบที่เฮาได้เตรียมไว้เนาะค่ะ ก็จะมีมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดยำใส่ปลาทูปลาทูของเฮาเป็นปลาทูทอดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮายีๆเรียบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็สิเหลือไว้แต่แต่งหน้าเพิ่นจักหน่อยเนาะ ก็จะมีเฮาสิเสริมทับเพิ่นด้วยหมดแล้วสิเสริมทับด้วยข้าวโพดค่ะ มีข้าวโพด มีฮอทดอกไส้กรอกนะคะ แล้วก็หมูยอเพื่อเผ็ดเนาะค่ะเนาะ พระเอกของเราขนมจีนอันเดี๋ยวเฮาสิมาทำการปรุงไปเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำเครื่องปรุงอีกจักหน่อยค่ะก็สิมีมีพริกพริกหั่นฝอยอะค่ะพริกสดหั่นฝอยเพื่อเพิ่มสีสันเนาะ มีหอม มีหอมแดงหั่นซอยอะค่ะ มะนาว แหล่งที่มาคือตลาดสดเทศบาล <laughs> เป็นตะน้ำหลายๆเห็นปะแล้วก็จะมีอันนี้น้ำตาลค่ะ น้ำตาล แต่ว่าเฮาสิใส่พริกป่นไปนำค่ะพริกป่นแล้วก็ผงปรุงรสค่ะเพื่อความสบายใจค่ะ อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ค่ะ แต่ว่าต้มสุกแล้วเด้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยแต่ว่าให้ชิมซะก่อนเด้อย่านเค็ม มาเลยค่ะเฮามาอ๋อลืมบอกไปค่ะ อันนี้เฮาเฮามีถั่วฝักยาวใส่น้ำเด้อค่ะ มาเลยค่ะเฮามาลงมือปรุงกันเลย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ ตอนแรกเฮาเอาน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่แหละลงเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลองมันก่อนย่านเค็มเนาะ ใส่ซ้ำนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวชิมก่อนย่านเค็มอุ้ยนัวเป็นตาหน่าย เสร็จแล้วเราก็พริกป่นลงเลยเนาะ เอาอันใดใส่ก่อนก็ได้ละวะแล้วแต่สะดวก <laughs> พริกป่นเอาแบบฟาดๆได้มื้อนี้จิ๊ดจ้าดจิ๊ดจ้าดเดี๋ยวขี้แตก <laughs> เดี๋ยวท้องไหลเลย แล้วก็ เราเอาอันนี้ลงก่อนเลยก็ได้ โอ้เส้นข้าวปุ้นเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเราปรุงน้ำก่อนดีกว่าค่ะค่อยสับสนพี่น้อง เอาลงเลยนะคะ หอม โกยลงเลย อันนี้ข้าวโพด เดี๋ยวเขาเอาไปแต่งหน้าจักหน่อย แล้วก็เฮ็ดกินเอาเองเขากับมือเขาสะอาดอยู่ค่ะ ใส่มือเลยก็ได้ เห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวโพดเอาไปแต่งหน้าจักหน่อย แล้วก็บีบมะนาว อุ้ย <laughs> หลุดมือค่ะ หล่นโป๊กเลย เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยตามใจชอบนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องชิมเบิ่งอีกทีหนึ่งก่อน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ลงมือเฮ็ดเด้อนี่เด้อ ออกสีออกมาแบบฟาดฟาดปัวๆไหมจ๊ะ โอ้คือปะเนาะมีน้ำเนาะบัดเนาะ อึ๊บ ไว้ หลุดมือจ้าขออภัย เอามาใส่ ผงปรุงรสนะจ๊ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ชึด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  ปลาทู เดี๋ยวเขาเหลือไปถ้าแต่งหน้าจักหน่อยเนาะ ใส่น้ำตาลไปวะ <laughs> ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ โอ้ น้ำตาลหก น้ำตาลหก น้ำตาลเจ็ด บานโพดซะละ <laughs> แล้ว น้ำปลาฟิชซอสจักหน่อย เดี๋ยวเราชิมเบิ่งรสก่อน เดี๋ยว จังใดเราก็ค่อยปรุงเพิ่มเอาเนาะ โอเค นี่พระเอกของเรา ชึดชึดชึด เดเดม <laughs> ลวกสุกหลายเปื่อยขึ้นเนาะ โอ้ แล้วก็จะทำการคนเลยนะคะ เอากระเด็น อ้าวก็เป็นตาแซ่บแต่มันนี่สีสัน ทำการคนๆ บาด เป็นไดเป็นได ฟาดฟาดเลยนะ วันนี้เดี๋ยวต้องชิมรสดูก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร แต่ว่าสีสันนี่ เหลือรับประทาน <laughs> โอ้เธอสิได้กินนอนนอนพี่น้อง ย่างตายออก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเมนูที่แบบใช้เวลาทำไม่นานนะคะ เนี่ย แต่ว่ามันจะช้าตอนที่เราเตรียมของแค่นั้นแหละ แล้วปรุงก็แป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวอีกคำหนึ่งได้ไหม <laughs> แซ่บแซ่บ อืม เดี๋ยวเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเผ็ดสุดยอด ขอมะนาวใส่ก่อนมะนาวไม่พอ รสชาติเราเพิ่มทีหลังได้นะคะ เพราะว่า ถ้าใส่เทื่อเดียวไปเลยนี่เขาก็ย่านมันแบบ อาจสิเค็ม เค็มไปหรือว่า เปรี้ยวไปแรงสิเนาะเราปรุงทีหลังได้ อืมลงจักหน่อย ชืด แซ่บคักๆแล้วบัดนี้ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด สุดยอด อืม เป็นไดพี่น้อง เป็นไดคะผ่านบ่ผ่านบ่สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะ เทใส่จานแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะ โอเค ฮัลโหล มาแล้วจ้า เป็นจังใด <laughs> เฮ็ดเทื่อแรกเด้พี่น้องนี่ ยำขนมจีน ยำข้าวปุ้นค่ะใส่ ปลาทูทอด แล้วก็ มีเครื่องเคียงเสริมหน่อย มีข้าวโพด มีหมูยอ มีฮอทดอกไส้กรอกเนาะ แต่ว่าเผ็ดเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้อง ก็ ขาดตกบกพร่องอันใดก็ขออภัยไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อ มือใหม่ มือใหม่ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ อาตึงนำแน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> มาค่ะ กินยำข้าวปุ้นนำกัน แซ่บๆ ปั๊วๆ ฟาดๆ เด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ มากินข้าวปุ้นนำกันค่ะ เฮ้ย กินยำข้าวปุ้นนำกันค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม